ลองนึกภาพย้อนกลับไปในปี 2013 นะคะ ตอนนั้นเนี่ย Google เขากำลังเจอกับวิกฤตที่เรียกว่าเป็นหายนะเงียบๆที่คนนอกไม่รู้เลย
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่คนในเขาไปคำนวณกันเล่น ๆ แล้วก็ต้องแบบช็อกกันทั้งทีมเลยครับ
ช็อกเลยเหรอคะ มันเกิดอะไรขึ้น
ครับ คือเขาพบว่าถ้าผู้ใช้งาน Android ทั่วโลกเนี่ยนะ ใช้ฟีเจอร์ค้นหาด้วยเสียงหรือ Voice Search แค่วันละ 3 นาทีเท่านั้น
แค่ 3 นาทีเองนะคะ
ใช่ครับ แค่นั้นเลย Google จะต้องสร้าง Data Center เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าของที่มีอยู่ทั้งหมดเลยครับ
2 เท่า
ใช่ครับ ประเด็นคือมันไม่ใช่ปัญหาในอนาคตอีก 5 ปี 10 ปีนะ แต่มันเป็นกำแพงที่กำลังจะพุ่งชนในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า
โอ้โห
ซึ่งการจะสร้าง Data Center เพิ่มเท่าตัวในเวลาแค่นั้น มันเป็นไปไม่ได้เลยครับ ทั้งทางกายภาพและก็ทางการเงิน
แล้ววิกฤตนี้เองสินะคะ ที่บีบให้ Google ต้องทำในสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน
ถูกต้องครับ มันบีบให้ต้องคิดนอกกรอบไปเลย คือต้องทิ้งตำราเก่าๆ แล้วสร้างสถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์แบบใหม่หมดจดขึ้นมา เพื่อจัดการงานเฉพาะทางมากๆ อย่าง AI โดยเฉพาะ และนั่นคือจุดกำเนิดของสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ครับ
Tensor Processing Unit หรือ TPU นั่นเอง
ใช่เลยครับ
โอ้โห เปิดเรื่องก็น่าสนใจแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาล้วงลึกกันเลยว่า TPU คืออะไร ทำไมมันถึงแตกต่างจาก CPU หรือ GPU ที่เราคุ้นเคยกัน และวิวัฒนาการของมันตั้งแต่รุ่นแรกที่สร้างมาเพื่อหนีตาย จนถึงรุ่นล่าสุดที่ชื่อโคตรเท่อย่าง IronWood เนี่ย มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของ AI บ้าง เราจะสำรวจกันตั้งแต่ตัวซิลิคอนเลยนะคะ
ไปจนถึงระบบเครือข่ายความเร็วแสง แล้วก็ซอฟต์แวร์ที่เป็นเหมือนสมองกลที่ควบคุมทุกอย่างไว้เลยครับ
งั้นคำถามแรกเลยค่ะ ที่เชื่อว่าหลายคนก็คงสงสัยเหมือนกันทำไม Google ไม่แค่ทุ่มเงินซื้อ CPU หรือ GPU ที่ดีที่สุดในตลาดตอนนั้น เพิ่มเข้าไปเยอะๆล่ะคะ น่าจะง่ายกว่ามานั่งสร้างเองตั้งเยอะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะมันชี้ไปที่ปัญหาคอขวดสุดคลาสสิกของวงการคอมพิวเตอร์เลย ที่เรียกว่า Von Neumann Bottleneck
Von Neumann Bottleneck
ครับ ลองนึกภาพ CPU ว่าเป็นเหมือนศาสตราจารย์ที่รอบรู้ไปซะทุกเรื่องเก่งมาก ๆ แต่จุดอ่อนคือต้องเสียพลังงานและเวลาส่วนใหญ่ไปกับเดินไปหยิบหนังสือ หรือก็คือข้อมูลกับคู่มือ หรือก็คือคำสั่งจากห้องสมุดตลอดเวลา
อ๋อ เหมือนกับว่าตัวประมวลผลเร็วแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าต้องมารอข้อมูลอยู่ดี เป็นคอขวดตรงนี้นี่เอง
ใช่เลยครับ แล้วงาน AI อย่างการค้นหาด้วยเสียงเนี่ย มันไม่ได้ต้องการความซับซ้อนอะไรเลย มันต้องการแค่การคำนวณพื้นฐานมาก ๆ อย่างการคูณเมทริกซ์ แต่ว่าต้องทำซ้ำๆๆๆเป็นล้านล้านครั้ง
ค่ะ
การใช้ CPU มาทำงานนี้ ก็เลยเหมือนจ้างศาสตราจารย์มานั่งตอกตะปูซ้ำๆทั้งวันนะครับ
อือหือ เห็นภาพเลย
มันเปลืองพลังงานแล้วก็ไม่มีประสิทธิภาพอย่างแรง Google ไม่ได้ต้องการคนเก่งทุกเรื่อง แต่ต้องการกองทัพคนตอกตะปูที่ทำงานอย่างเดียว แต่ทำได้เร็วสุดๆ ครับ
พอตัดสินใจว่าจะสร้างกองทัพของตัวเองขึ้นมา อะไรคือแนวคิดที่พลิกวงการของ TPU ล่ะคะ
หัวใจของมันเลยนะครับ คือสถาปัตยกรรมที่เรียกว่า Systolic Array ครับ
Systolic Array
ครับ เป็นแนวคิดที่มีมานานแล้วนะ แต่ไม่มีใครเอามาใช้ในสเกลใหญ่ขนาดนี้มาก่อน คือแทนที่จะให้หน่วยประมวลผลแต่ละตัววิ่งไปหยิบข้อมูลเอง ลองนึกภาพตามนะครับ นึกภาพสายพานการผลิตในโรงงาน หรือไม่ก็เวลาเรายืนเรียงแถว แล้วส่งถังน้ำต่อๆกันไปเป็นทอด
อ๋อ อ๋อ นึกออกค่ะ คือข้อมูลมันจะถูกป้อนเข้าไปที่หัวแถว แล้วก็ไหลไปเรื่อยๆ จากตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งเหมือนเคลื่อนเลยเหรอคะ
ๆ ถูกต้องเป๊ะเลยครับ
โอ้ นี่มัน คือมันอัจฉริยะมากเลยนะคะ คือแทนที่จะให้คนงานแต่ละคนวิ่งไปที่กองวัสดุเพื่อหยิบของมาทำเอง ก็เปลี่ยนเป็นให้วัสดุไหลมาบนสายพานผ่านหน้าแทน
ใช่เลยครับ คนงานก็แค่อยู่เฉยๆ แล้วหยิบของจากสายพานมาทำงานของตัวเองพอเสร็จก็วางกลับไป
ค่ะ
แล้วที่มันสุดยอดกว่านั้นคือ ข้อมูลชิ้นหนึ่งที่ถูกดึงมาจากหน่วยความจำซึ่งเป็นขั้นตอนที่แพงแล้วก็กินพลังงานที่สุดเนี่ยนะ มันจะถูกนำมาใช้คำนวณซ้ำๆหลายครั้งมาก เช่นใน Array ขนาด 128คูณ128 ข้อมูลชิ้นเดียวจะถูกใช้ซ้ำถึง 128 ครั้ง
128 ครั้งเลยเหรอคะ
ครับ ก่อนที่มันจะไหลไปสุดสายพาน แนวคิดนี้เรียกว่า Data Reuse ซึ่งมันช่วยลดการวิ่งไปห้องสมุดแบบที่ CPU ทำได้เป็นพันๆเท่าเลย ทำลายปัญหาคอขวดแบบเดิมๆ และที่สำคัญที่สุดคือประหยัดพลังงานมหาศาล เพราะในชิปสมัยใหม่เนี่ย การเคลื่อนย้ายข้อมูลมันกินไฟมากกว่าการคำนวณข้อมูลซะอีกครับ
โอ้โห พอเข้าใจเรื่อง Systolic Array แล้วเห็นภาพเลยค่ะว่ามันแก้ปัญหาคอขวดได้ยังไง แต่ไอเดียสุดยอดขนาดนี้ มันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นแน่ ๆ ใช่ไหมคะ มันมีวิวัฒนาการต่อมายังไงบ้าง
แน่นอนครับ วิวัฒนาการของ TPU แต่ละรุ่นเนี่ย เหมือนกับการแก้โจทย์ที่ใหญ่ขึ้นเรื่อย ๆ เลย รุ่นแรกสุด TPU V1 ที่ออกมาปี 2015 ถูกสร้างขึ้นมาอย่างลับ ๆ เลยนะครับ เพื่อแก้ปัญหาวิกฤตที่เราคุยกันตอนต้นโดยเฉพาะ มันทำงานได้แค่อย่างเดียว คือการนำโมเดล AI ที่ฝึกเสร็จแล้วมาใช้งานหรือที่เรียกว่า inference
อ่า ตัวนี้เองที่อยู่เบื้องหลังแมตช์ประวัติศาสตร์ที่ AlphaGo ชนะแชมป์โลกโกะได้
ใช่เลยครับ
แต่ตอนนั้นมันทำได้แค่ inference อย่างเดียว ก็เหมือนแต่ว่าสร้างรถแข่งมาเพื่อวิ่งในสนามอย่างเดียวเลย ยังเอาไปใช้ออกแบบรถคันใหม่ไม่ได้
ถูกต้องครับ แล้ว Google ก็ตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่า คอขวดต่อไปมันไม่ใช่การใช้งานโมเดลแล้ว แต่เป็นการสร้างหรือฝึกโมเดล AI ขึ้นมาต่างหาก
อ๋อ
นั่นเลยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่นำมาสู่ TPU V2 และ V3 ในช่วงปี 2017-2018 ครับ รุ่นนี้ถูกอัปเกรดให้รองรับการคำนวณที่ซับซ้อนขึ้น เพื่อใช้ฝึกโมเดลได้ และพอทำแบบนั้นได้มันก็ร้อนสุดๆ ไปเลยครับ
ร้อนขนาดไหนคะ
ร้อนขนาดที่ว่าต้องใช้ระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวเลยครับ
เดี๋ยวนะคะ ระบายความร้อนด้วยของเหลวเหรอคะ นี่เรากำลังพูดถึงชิปใน Data Center นะ ไม่ใช่คอมของเกมเมอร์ มันต้องลงทุนขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ต้องขนาดนั้นเลยครับ เพราะความร้อนคือศัตรูตัวฉกาจของการคำนวณ ยิ่งคำนวณหนักก็ยิ่งร้อน
ค่ะ
ยิ่งร้อนประสิทธิภาพก็ยิ่งตก แล้วพอเรามีชิปพวกนี้เป็นแสนๆตัวอัดอยู่ในที่เดียวกัน ความร้อนมันมหาศาลมาก การระบายด้วยอากาศแบบเดิมๆ เอาไม่อยู่แล้วครับ Google เลยต้องเดิมพันครั้งใหญ่ ด้วยการยกเครื่องโครงสร้างพื้นฐาน Data Center ทั้งหมด ให้รองรับระบบระบายความร้อนด้วยของเหลว ซึ่งเป็นอะไรที่คู่แข่งทำตามได้ยากมาก
ลงทุนเปลี่ยนโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดเลย แล้วพอแก้ปัญหาเรื่องการฝึกโมเดลได้แล้ว ปัญหาต่อไปคืออะไรคะ เห็นว่ารุ่นที่ 4 นี่เป็นการปฏิวัติด้วยแสงเลยทีเดียว
ใช่ครับ พอเราฝึกโมเดลที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ บางทีต้องใช้เวลาเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือน ปัญหาใหม่ที่เจอคือความน่าเชื่อถือของระบบครับ
ความน่าเชื่อถือ
ครับ ลองคิดดูว่าเราใช้ชิปเป็นพันๆตัวรันงานต่อเนื่องกัน 3 สัปดาห์ แล้วจู่ๆมีชิปตัวเดียวเสีย
โอ้โห
เท่ากับว่าทุกอย่างที่ทำมาพังหมดเลย ต้องเริ่มใหม่จากศูนย์
แค่คิดก็สยองแล้วค่ะ
เพื่อแก้ปัญหานี้ TPU V4 ในปี 2021 เลยนำเทคโนโลยีสุดล้ำที่เรียกว่า Optical Circuit Switching หรือ OCS มาใช้ครับ
OCS
ครับ มันคือการใช้กระจกขนาดจิ๋วที่เรียกว่า MEMS Mirrors ซึ่งเล็กกว่าเม็ดทรายอีกนะครับ มาทำหน้าที่หักเหเส้นทางของลำแสงเลเซอร์ เพื่อเปลี่ยนการเชื่อมต่อระหว่างชิปนับพันๆตัวได้ในเสี้ยววินาที
โห นี่มันเหมือนมีสวิตช์บอร์ดโทรศัพท์ความเร็วแสงให้ชิปเลยนี่นา แปลว่าถ้าชิปตัวไหนเดี้ยงไป ระบบก็แค่สับสายข้ามมันไปได้เลย โดยที่การฝึกโมเดลต้องล่ม
เป๊ะเลยครับ
สุดยอดเลย นี่คือหนึ่งในความได้เปรียบที่ลอกเลียนแบบได้ยากที่สุดที่ว่าใช่ไหมคะ
มันคือคูเมืองที่ขุดด้วยแสงเลเซอร์เลยก็ว่าได้ครับ นอกจากนี้ TPU v4 ยังเปิดตัว Sparse Core
Sparse Core
ครับ เป็นหน่วยประมวลผลพิเศษที่สร้างมาเพื่องานเดียวโดยเฉพาะ นั่นคือจัดการกับโมเดลประเภท Recommendation
อ๋อ พวกแนะนำสินค้าแนะนำวิดีโอ
ใช่ครับ ซึ่งเป็นธุรกิจหลักของ Google เลย เพราะข้อมูลของโมเดลพวกนี้มันจะกระจัดกระจายไม่เป็นระเบียบ การใช้ GPU ทั่วไปจัดการมันไม่มีประสิทธิภาพ แต่ Sparse Core เกิดมาเพื่องานนี้เลย
ฟังแล้วแต่ละรุ่นนี่คือแก้ปัญหาใหญ่ขึ้นเรื่อย ๆ เลย แล้วตัวล่าสุดที่ชื่อเท่มาก TPU v7 IronWood นี่แหละค่ะ มันถูกสร้างมาเพื่อสู้กับศึกอะไรต่อ
IronWood ถูกสร้างมาเพื่อรับมือกับยุคแห่ง Inference และ AI รูปแบบใหม่ที่เรียกว่า Agentic AI ครับ
Agentic AI
คือ AI ที่ไม่ได้แค่ตอบคำถาม แต่สามารถคิด วิเคราะห์วางแผน และลงมือทำอะไรบางอย่างในโลกดิจิทัลได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
ซึ่ง AI พวกนี้ต้องการการตอบสนองที่เร็วมาก ๆ จุดเด่นของ IronWood เลย คือการอัดหน่วยความจำความเร็วสูง HBM เข้าไปมากถึง 192 กิกะไบต์ต่อชิป
192 กิก นี่มันแทบจะยัดโมเดลภาษาขนาดใหญ่ทั้งตัวลงไปในชิปตัวเดียวได้เลยนี่นา
ใช่ครับ
แปลว่า AI จะคิดและตอบโต้ได้แบบแทบจะทันทีเลยสิคะ ไม่ต้องเสียเวลาไปดึงข้อมูลจากที่อื่นเลย
ถูกต้องครับ มันคือการลดเวลาแฝงหรือ latency ในการคิดของ AI ให้เหลือน้อยที่สุด และยังรองรับการคำนวณแบบ FP8 เป็นรุ่นแรก ซึ่งช่วยเพิ่มความเร็วในการ inference ได้อีกเท่าตัวเลยทีเดียว
ฟังดูแล้ว TPU นี่มันสุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ แต่ทำไมในตลาดทุกวันนี้ เวลาเราพูดถึงฮาร์ดแวร์ AI เราถึงได้ยินแต่ชื่อของ NVIDIA กับ GPU เป็นส่วนใหญ่ล่ะคะ
อืม
ภาพการแข่งขันจริง ๆ มันเป็นยังไงกันแน่
การแข่งขันนี้เปรียบได้กับสงครามแห่งคูเมือง หรือ Battle of Moats เลยครับ แต่ละฝ่ายมีปราการที่แข็งแกร่งและแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง คูเมืองของ NVIDIA คือ CUDA ครับ
CUDA
CUDA ไม่ใช่แค่ฮาร์ดแวร์ แต่มันคือระบบนิเวศซอฟต์แวร์ทั้งหมดที่ครอบจักรวาลของ AI เอาไว้
ขยายความคำว่าระบบนิเวศหน่อยได้ไหมคะ
มันเหมือนกับว่าทุกคนในวงการวิจัย AI พูดภาษา CUDA ครับ โค้ดที่นักศึกษาเขียนบน GPU ในแล็ปท็อปสามารถเอาไปรันบนซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ใช้ GPU ของ NVIDIA นับหมื่นตัวได้เลยโดยแทบไม่ต้องแก้
โอ้โห
มันมีเครื่องมือ มีไลบรารี มีชุมชนผู้ใช้ที่ใหญ่ และแข็งแกร่งมากๆ มาเป็น 10 ปีแล้ว การจะให้คนทั้งหมดนี้เปลี่ยนไปใช้ภาษาใหม่ มันเป็นเรื่องที่ยากมหาศาลครับ นี่คือปราการที่แข็งแกร่งที่สุดของ NVIDIA
แล้วในเมื่อกำแพงซอฟต์แวร์มันสูงขนาดนี้ Google จะสู้ยังไงล่ะคะ คูเมืองของฝั่ง TPU คืออะไรคะ
คือ vertical integration and scale ครับ
การควบคุมทุกอย่างตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ
ใช่ครับ ในขณะที่ NVIDIA ขายชิป แต่ Google สร้างทั้งระบบ เขาออกแบบเองทั้งหมดตั้งแต่ตัวชิป TPU ระบบเครือข่ายความเร็วสูง ระบบ OCS ระบบระบายความร้อนด้วยของเหลว ไปจนถึงตัวคอมไพเลอร์ที่ชื่อ XLA ที่ทำหน้าที่รีดประสิทธิภาพสูงสุดออกมาจากฮาร์ดแวร์
แต่การทำทุกอย่างเองหมดแบบนี้มันไม่เสี่ยงเหรอคะ ถ้าเกิดตัดสินใจออกแบบอะไรผิดพลาดไปอย่างหนึ่ง มันก็กระทบกันไปทั้งระบบเลยสิ
เสี่ยงครับ แต่มันให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากถ้าทำสำเร็จ เพราะการที่ทุกส่วนประกอบถูกออกแบบมาให้ทำงานร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันทำให้ Google สามารถสร้างระบบขนาดมหึมาที่เสถียรและมีประสิทธิภาพสูงสุดได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากถ้าต้องไปซื้อชิ้นส่วนจากหลาย ๆ เจ้ามาประกอบร่างเอง
ค่ะ
มันเหมือนการสร้างรถฟอร์มูล่าวันขึ้นมาทั้งคัน เทียบกับการไปซื้อเครื่องยนต์ ซื้อล้อ ซื้อตัวถังมาประกอบเอง ประสิทธิภาพมันคนละเรื่องกันเลยครับ
แล้วถ้าเทียบกันหมัดต่อหมัดในแง่ของต้นทุนล่ะคะ ใครได้เปรียบกว่ากัน
นี่คืออาวุธเด็ดของ TPU เลยครับ นั่นคือ Total Cost of Ownership หรือ TCO
ต้นทุนรวมในการเป็นเจ้าของ
ใช่ครับ คือ TPU เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่องาน AI โดยเฉพาะ มันเลยตัดส่วนประกอบที่ไม่จำเป็นออกไปได้เยอะมาก เช่น ส่วนที่ใช้ประมวลผลกราฟิกส์เพื่อแสดงผลบนหน้าจอที่ GPU ต้องมี
อ๋อ
ทำให้ชิป TPU มีขนาดเล็กกว่า แล้วก็ผลิตได้ในราคาที่ถูกกว่า GPU ที่ต้องเป็นเหมือนมีดสวิสทำได้หลายอย่าง
ประหยัดกว่าแค่ไหนพอจะบอกได้ไหมคะ
มีการประเมินจากภายนอกนะครับว่า TPU ให้ประสิทธิภาพต่อดอลลาร์ ดีกว่า GPU ประมาณ 1.2 ถึง 1.7 เท่า และที่สำคัญคือประสิทธิภาพต่อวัตต์ดีกว่าถึง 2 เท่า
2เท่าเลยเหรอคะ
ครับ ซึ่งสำหรับบริษัทที่ต้องจ่ายค่าไฟให้ Data Center เป็นพันๆล้านดอลลาร์ต่อปี ความแตกต่างนี้มันหมายถึงเงินที่ประหยัดได้มหาศาลเลยนะครับ
ประหยัดไปปีละหลายพันล้านดอลลาร์ เงินจำนวนนั้นมันหมายถึง Google สามารถทดลอง AI โมเดลใหม่ๆ ที่บริษัทอื่นไม่มีปัญญาจะรันได้เลยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ มันคือความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์เลย เงินที่ประหยัดได้จากค่าไฟและค่าฮาร์ดแวร์ สามารถนำไปลงทุนวิจัยและพัฒนาโมเดลที่ใหญ่ขึ้น ซับซ้อนขึ้นได้ทำให้พวกเขาสามารถสร้างนวัตกรรมที่ทิ้งห่างคู่แข่งไปได้อีก นี่คือพลังของการควบคุม TCO ครับ
พอพูดถึงการออกแบบเฉพาะทางแบบนี้ สงสัยว่าการที่ฮาร์ดแวร์มันถูกสร้างมาเพื่องานเดียวขนาดนี้ มันทำให้การเขียนโปรแกรมเพื่อใช้งานยุ่งยากขึ้นหรือเปล่าคะ
เป็นประเด็นที่เฉียบคมมากครับ และคำตอบคือใช่เลยครับ ฮาร์ดแวร์ของ TPU เนี่ยถูกออกแบบมาให้โง่โดยเจตนาครับ
โง่โดยเจตนา
ใช่ครับ มันไม่มีความสามารถในการจัดการที่ซับซ้อนเหมือน CPU เลย ความฉลาดทั้งหมดจึงถูกผลักไปอยู่ที่ฝั่งซอฟต์แวร์ โดยมีพระเอกตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังก็คือตัว Compiler ที่ชื่อว่า XLA
Compiler ตัวที่ทำหน้าที่แปลภาษาโปรแกรมให้ฮาร์ดแวร์เข้าใจใช่ไหมคะ แล้ว XLA มันทำอะไรที่พิเศษขนาดนั้น
มันใช้เทคนิคที่เรียกว่า Operator Fusion ครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ฉลาดมาก ๆ ลองนึกภาพเชฟทำอาหารตามสูตรนะครับ คอมไพเลอร์ธรรมดาธรรมดาก็จะสั่งเชฟแบบตรงไปตรงมาเช่น 1. หั่นผัก 2. เดินไปหยิบชาม 3. เอาผักใส่ชาม 4. เดินไปเปิดตู้เย็น 5. เอาชามไปแช่
ค่ะ ซึ่งมันเสียเวลาเดินไปเดินมาเยอะมาก
ใช่ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้ว แต่ XLA จะมองภาพรวมทั้งหมดก่อน แล้วสั่งใหม่ว่า เฮ้ หั่นผักเสร็จแล้วโยนลงกระทะปรุงเลย ไม่ต้องไปยุ่งกับตู้เย็นแล้ว แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ การเดินไปตู้เย็นก็คือการเขียนข้อมูลลงหน่วยความจำหลักแล้วอ่านกลับมา ซึ่งเป็นส่วนที่ช้าและกินพลังงานที่สุด XLA คือเชฟอัจฉริยะที่มองเห็นภาพรวมของสูตรทั้งหมด แล้วยุบรวมขั้นตอนต่างๆ เข้าด้วยกัน เพื่อลดการเดินที่ไม่จำเป็นทั้งหมดออกไป
ก็เลยทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมเร็วขึ้นอย่างมหาศาลเลย
ถูกต้องครับ นี่คือความลับที่ทำให้ TPU ทำงานได้เร็วมาก ทั้งๆที่ตัวฮาร์ดแวร์มันดูเรียบง่าย
แล้วในมุมของนักพัฒนาล่ะคะ พวกเขาต้องเขียนโปรแกรมด้วยภาษาอะไรเพื่อคุยกับเชฟอัจฉริยะคนนี้
แต่เดิมภาษาเจ้าบ้านของ TPU คือ TensorFlow และต่อมาคือ JAX ซึ่งออกแบบมาให้ทำงานกับ XLA ได้อย่างลงตัว
ค่ะ
แต่ Google ก็รู้ดีครับว่ากำแพงที่ใหญ่ที่สุดของ NVIDIA คือชุมชนผู้ใช้ PyTorch ที่ใหญ่มาก ดังนั้นในช่วงหลังจึงมีความพยายามอย่างหนักในการทำให้ PyTorch สามารถทำงานบน TPU ได้อย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพสูงสุด
เหมือนเป็นสงครามแย่งชิงหัวใจและมันสมองของนักพัฒนาทั่วโลกเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ถ้าทำสำเร็จกำแพงซอฟต์แวร์ของ NVIDIA ก็จะเริ่มมีรอยร้าว
พอฟังมาทั้งหมดแล้ว เรื่องราวของ TPU นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องของชิปที่เร็วขึ้นเลยนะคะ แต่มันเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญมาก ๆ ของการออกแบบฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ร่วมกัน หรือ Hardware Software Co-Design เลย คือ Google ไม่ได้ยอมจำนนต่อข้อจำกัดของฮาร์ดแวร์ที่มีอยู่ในตลาด แต่กลับตั้งคำถามใหม่ทั้งหมด แล้วนิยามคอมพิวเตอร์ขึ้นมาใหม่เพื่อให้เข้ากับโจทย์ของ AI โดยเฉพาะ
ถูกต้องที่สุดครับ บทเรียนสำคัญคือ วิกฤตสามารถผลักดันนวัตกรรมได้อย่างที่ไม่มีอะไรเทียบได้ และการมองปัญหาแบบทั้งระบบหรือ full stack optimization ตั้งแต่ตัวซิลิคอน เครือข่าย การระบายความร้อน ไปจนถึงคอมไพเลอร์จะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการพยายามปรับปรุงแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งอย่างเทียบกันไม่ได้เลย นี่คือปรัชญาที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ TPU ครับ
สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดค่ะ TPU ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันถูกสร้างและปรับแต่งมาอย่างดีเยี่ยมเพื่อยุคของโมเดล Transformer ที่ใช้การคำนวณแบบหนาแน่น แต่ในอนาคตที่ AI อาจมีรูปแบบการให้เหตุผลที่ซับซ้อนและกระจัดกระจายมากขึ้น คล้ายกับการทำงานของสมองมนุษย์จริง ๆ สถาปัตยกรรมที่เฉพาะทางสุดๆ แบบนี้ จะกลายเป็นจุดแข็งที่กลับมาเป็นจุดอ่อน กลายเป็นของตกยุคหรือไม่คะ
นั่นเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดเลยครับ หรือว่าวิวัฒนาการขั้นต่อไปของมัน อย่างหน่วยความจำมหาศาลใน IronWood ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับ Agentic AI จะยังทำให้มันยืนอยู่แถวหน้าของการแข่งขันต่อไปได้ มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่ว่า อนาคตของ AI จะหน้าตาเป็นอย่างไร
เป็นคำถามที่น่าติดตามอย่างยิ่งค่ะว่า สมดุลระหว่างความเฉพาะทางที่ให้ประสิทธิภาพสูงสุดในปัจจุบัน กับความยืดหยุ่นที่พร้อมรับมือกับอนาคตที่ไม่แน่นอน ในโลกของฮาร์ดแวร์ AI สุดท้ายแล้วฝ่ายไหนจะเป็นผู้ชนะค่ะ